ครับ
ไปดูตัวเลขโลกล่าสุดนะคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้มัน359ล้านแต่วันนี้มันเป็น362แล้วเห็นไหม
มันขึ้นไปเร็วเพราะว่าโอมิครอนนั่นแหละ
ใช่
นะคะ
วันนี้ถึงเช้าวันนี้ตอน 8:13 น.นะครับ Worldometer รายงานนะครับ 362,912,084 คน เสียชีวิตแล้ว 5,644,900 คนนะครับ แล้วก็ผู้ติดเชื้อทั้งโลกรวมกันถึงเช้าวันนี้นี่ยังไม่ปิดหีบเลยนะ
ค่ะ
อยู่ที่ 3,050,000 โทษทีครับ 3,504,551 คนแล้วครับ นี่ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันพีคที่สุดวันหนึ่งเหมือนกันนั้นในหลายๆวันที่ผ่านมา
วันที่ยอดผู้ติดเชื้อสูงมากที่สุดนะคะมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
ครับ ใช่เพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่มาอยู่ที่ 503,000 ในวันนี้แล้วก็เสียชีวิตเกือบ 3,000 คนนะครับ
อือฮึ
อยู่ 2,924 ศพสหรัฐอเมริกาในตัวเลขล่าสุด
ค่ะ
เรียลไทม์เนี่ยนะครับ อินเดียเนี่ย 284,469 เสียชีวิต 575 บราซิล 219,878 เสียชีวิต 606 ฝรั่งเศส ติดเชื้อ 428,008 คนนะครับเสียชีวิต 258 อังกฤษ 102,292 คนเสียชีวิต 346 รัสเซีย 74,000 เสียชีวิต 657 ตุรกี 77,000 นะครับอิตาลี 167,206 เสียชีวิต 362 สเปน 133,553 เสียชีวิต 215 เยอรมนี 188,759 เสียชีวิต 184 เยอรมนีนี่เกือบแตะ 200,000 แล้วนะครับนี่จะเป็นครั้งที่ติดเชื้อสูงสุดในรายวันตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยทีเดียว แล้วก็อาร์เจนตินานะครับ 88,000 เสียชีวิต 316 นะครับอิหร่าน 11,000 โคลัมเบีย 17,000 เม็กซิโก 44,000 โปแลนด์ 53,000 แล้วก็อินโดนีเซีย 7,010 นะครับเนเธอร์แลนด์ 58,000 ยูเครน 24,000 เซาท์แอฟริกา 4,500 นะครับฟิลิปปินส์ 15,789 เปรูไม่มีตัวเลขรายงาน
เยอะทีเดียว ค่ะ
แคนาดา 18,567 นี่คืออันดับ 1 ถึงอันดับ 22 ของโลกครับเอครับ
ใช่ค่ะ
ของไทยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
เราเคยอยู่ที่ 24 ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ละคะเอ็มมอง
ถึงเมื่อวานเนี่ย 26 อ่ะ 27 แล้วเมื่อวานนี้ 27 แล้วนะเพราะมีคนแซงเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
นี่อ๋อลงไป เรื่อยๆ <laughs> เราก็ถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับเพราะมีชาติที่ติดเชื้อมากกว่าเราไปดูของเราเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
ดูของโลกก่อนก็ได้เมื่อวานนี้ครับดูของโลกเมื่อวานเนี่ยครับของโลกในเมื่อวานนี้359วันนี้362แล้วก็ตัวเลขเมื่อวานติดเชื้อรวมกันทั้งโลกวันเดียว3.3 ล้าน วันนี้3.5 ล้านกว่าแล้วน้องเอ เห็นไหม
อ๋อใช่
เมื่อวานอเมริกา 404,000 นะครับอินเดีย
ค่ะ
208,000 บราซิล 190,000 ฝรั่งเศส 501,000 เมื่อวานนี้นะอังกฤษ 94,000 วันนี้ก็แสนกว่าแล้ว
วันนี้อเมริกาเนี่ยผู้ติดเชื้อมากกว่าฝรั่งเศสนะคะ
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ฝรั่งเศสเยอะเยอะที่สุดใช่
มากกว่าอเมริกา เป็นครั้งแรกที่ฝรั่งเศสซึ่งมีประชากรประมาณสัก70 ล้าน
ค่ะ
ติดเชื้อมากกว่าสหรัฐอเมริกาที่มีประชากร331
เท่ากับประเทศไทย
ล้าน
โอ้โหเปอร์เซ็นต์แสดงว่าพอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี้สูงกว่ามาก
ใช่ครับ
นะคะถึงตอนนี้ก็น่าจะยังสูงกว่ามากอยู่
ครับ
นะคะ
ไปดูหน้าเอเชียของเราเมื่อวานนี้ครับดูจากมาเลเซียอันดับ23นะครับ
ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์
4,066 เมื่อวานนี้ของไทยเรา 7,500 เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่น 47,176 เสียชีวิต17เวียดนาม 15,743 เสียชีวิต126นะครับแล้วก็ใกล้ๆบ้านเราหน่อยก็ 8,566 คือเกาหลีใต้เสียชีวิต23เมียนมา220สิงคโปร์ 5,996 ลาว560กัมพูชา28ครับ
ค่ะดูเปอร์เซ็นต์ของผู้เสียชีวิตประเทศไทยนะคะ
ครับ
อยู่ที่ 0.25% เทียบกับคนติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
ขอพูดถึงกัมพูชานิดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงกัมพูชานี่ให้เราเรียกว่ากัมพูชาอย่าเรียกคำว่าเขมรเนาะ พี่น้องกัมพูชาจะชอบใช้คำว่ากัมพูชามากกว่านะครับแต่ว่าเวลาคนไทยเรียกเนี่ยเวลาพูดภาษาเขมรใช่ไหม
กัมพูชา ใช่
นะครับก็ มาดูของเราเมื่อวานนี้ที่เสียชีวิต19รายแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 81,299 รายอาการหนัก519รายใส่ท่อช่วยหายใจอยู่97ราย นะครับที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้19รายเป็นไงครับ
19 รายนะคะแบ่งเป็นชาย6รายแล้วก็หญิง13รายนะคะเป็นคนไทยทั้งหมดเลยส่วนค่ามัธยฐานอยู่ที่65ปีแต่ว่าเด็กที่เสียชีวิตอายุน้อยสุดคือ8เดือนนะคะจำนวน1รายด้วยกันเกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุนะคะประมาณ 90% อายุ60ปีขึ้นไป มีการติดเชื้อเนี่ยจากคนใกล้ชิด12รายนะคะแล้วก็ติดเชื้อจากคนรู้จัก8รายแล้วก็ครอบครัวเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น4รายแล้วนะคะเมื่อวานเรารายงานในครอบครัวติดอยู่ที่1รายนะคะกรุงเทพมหานครผู้ติดเชื้อ และเสียชีวิตนะคะ5รายสมุทรปราการเนี่ยเสียชีวิต1รายกาฬสินธุ์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอีก4รายเชียงใหม่3รายเพชรบูรณ์1รายภูเก็ต1รายสงขลา1รายแล้วก็สตูล1รายนะคะชลบุรี1รายสิงห์บุรี1รายค่ะ อันนี้คือภาพรวมของผู้ติดเชื้อทั่วประเทศนะคะแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ครับ ไปดูรายภาคครับเมื่อวานนี้ติดเชื้อกันรายภาคนะครับก็กรุงเทพก็ขึ้นมาแตะสูงระดับสูงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่
ใช่เกินพันค่ะ
1,683 นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลข 1,600 เนี่ยในรอบหลังปีใหม่มานี้เป็นครั้งที่2แล้วนะ
ใช่ที่เลยเกินเลยพันนะคะ
หมายถึงว่าที่แตะที่ 1,600 เนี่ยเป็นครั้งที่ 2เป็นวันที่2แล้วนะครับในรอบเดือนนี้เดือนมกราคมนะครับ
อ๋อ ค่ะ
รองลงมาก็คือสมุทรปราการ644รายนะครับถัดมาก็เป็นจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรี
324แล้วก็ปทุมธานีใช่ไหม
ปทุม ค่ะปทุมธานี213รายค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปที่สมุทรสาครนะคะ 132พระนครศรีอยุธยา108รายค่ะ
132 ครับนี่คือจังหวัดที่เกินร้อยนะครับน้อยสุดก็8รายอยู่ที่จังหวัด
อันนี้ก็คือตัวเลขเกินร้อยนะคะ อุทัยธานี
อุทัยนะ อยู่ในเรือนจำก็ไม่น้อยนะครับ106ราย ภาคตะวันออกอยู่ที่ชลบุรีครับ335ราย
ค่ะ
รองลงมาฉะเชิงเทรานะครับมาอยู่ที่159รายก็กลับมาสูงนะครับนอกนั้นก็จันทบุรี69ตราด15ปราจีน52ระยอง83สระแก้ว62ส่วนภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
103รายค่ะเป็นจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงที่สุดนะคะ
ก็ลดลงมานิดหนึ่งแล้วนะ
ใช่รองลงมาคือจังหวัดน่านนะคะโอ้โหน่านน่าเที่ยว45รายนะคะ แล้วก็ต่อกันที่เชียง แพร่ก่อนแพร่27รายแล้วก็เชียงราย24รายค่ะ
ครับ ดังนั้นก็ต่ำๆลงมาลำปาง12นะครับ
น้อยสุดคือแม่ฮ่องสอน1รายนะคะ
1 รายนะฮะลำพูน7ราย ส่วนภาคอีสานนะครับมากสุดก็ยังเหมือนเดิมครับอยู่ที่ขอนแก่น225รองลงมาอยู่ที่นครราชสีมา125นะครับศรีสะเกษ115หนองคาย101นะครับจังหวัดที่101คือ101
ค่ะ
หก53นะ101ใน
ค่ะ
53น้อยสุดอยู่อำนาจเจริญ
6ราย
6รายนะครับอุดร87ก็ไม่เยอะแล้วนะครับอุบลก็
ค่ะ อุบล94
94นะครับ ส่วนทางภาคใต้นะครับมากสุดอยู่ที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต343รายนะคะรองลงมาจากภูเก็ตก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชยังแต่ลำดับอยู่แต่ว่าลงมาต่ำแล้วนะคะต่ำกว่าร้อยเรียบร้อยแล้วนครศรีธรรมราช96รายนะคะ ต่อด้วยสุราษฎร์ธานี91รายค่ะแล้วก็เป็นที่พัทลุง88รายนะคะ
ครับ
แล้วก็ชุมพร64รายค่ะ
ภาคตะวันตกนะครับ
ภาคตะวันตกไปอยู่ที่ราชบุรีนะคะมากที่สุดเลย137รายนะคะแล้วก็รองลงมาคือกาญจนบุรี78ประจวบคีรีขันธ์63เพชรบุรี40แล้วก็ตาก32รายค่ะ
ครับ ไปดู10อันดับนะครับของเมื่อวานนี้นะครับเราก็จะเห็นตัวเลขลดไล่เรียงกันไปนะครับกรุงเทพ 1,683 สมุทรปราการ644ภูเก็ต343ชลบุรี335นนทบุรี324 1 ถึง 5เนี่ยก็ตั้งแต่300ถึง 1,600 กว่าคนนะครับแล้วก็อันดับ6ขอนแก่นนี้225ปทุม213ฉะเชิงเทรา159ราชบุรี137และสมุทรสาคร132ราย
อืม ค่ะ ไปหนักๆอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะตัวเลขวันนี้ค่ะไปดูตัวเลขวันนี้หน่อย
ครับ
นะคะ ว่า พอมันประมวลผลรวมกันแล้วนะคะทำให้ตัวเลขของวันนี้ผู้ติดเชื้อมันพุ่งสูงขึ้นนะคะเมื่อวานนี้อยู่ที่
ครับ
7,587 วันนี้อยู่ที่ 8,078 นะคะแล้วก็เป็นป่วยสะสมรวมแล้วตั้งแต่ 1 มกราคมเนี่ยอยู่ที่ 183,587 รายด้วยกันเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นค่ะเมื่อวานเสียชีวิต 19 รายนะคะวันนี้ 22 รายด้วยกันค่ะแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ ในสถานพยาบาลใน hospital ใน home isolation ทั้งหลายนะคะ 82,760 คนนะคะ
ครับ
หายป่วยกลับบ้านได้ 6,595 คนค่ะ
เฉพาะรอบเดือนมกราคม 26 วันเนี่ยเราพบผู้ติดเชื้อภายในประเทศแล้ว 183,587 รายนะครับ นะตัวเลขก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับนี่ สิ้นเดือนเนี่ยจะถึง 200,000 เนาะ
น่าจะต้องถึงแล้วล่ะค่ะ
ดูแนวโน้มเนี่ย 200,000 วันละ 7-8 พันเนี่ยนะครับนะก็เหลืออีก4วันใช่ไหม
มันขึ้นวันละเกือบหมื่นเกือบหมื่นเกือบหมื่น ค่ะ
4วัน5วันนะวันนี้27แล้วก็ 4 วันนะถึงวันที่ 31นะครับ
วันนี้ 27 ค่ะ
ก็ 4 8 3 2ก็
ส่วนผู้
200,000 เศษอ่ะ
ค่ะ ทีนี้ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายนะคะผลการตรวจ ATK ของวันนี้ค่ะ มียอดรายงานว่าอยู่ที่ 2,822 รายนะคะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ 2,205 รายเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ขยับตัวขึ้นอีกประมาณ600
ครับ
กว่าคนค่ะ
ครับ ไปดูการฉีดวัคซีนถึงเมื่อวานนี้นะครับ 114,595,116 โดสแล้วนะครับเมื่อวานนี้ฉีดกันไป 323,126 โดส เป็นเข็มที่1นะครับ 52,161,126 รายนะครับที่เข็ม1ส่วนเข็ม2ก็ 48,300,000 กว่ารายเข็ม3 13,180,000 กว่ารายและเข็มที่4นะครับ 887,362 ราย นะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีเข็ม5เนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีใครฉีดทีนะเข็ม5
ซึ่งมีการแนะนำมาว่าการฉีดวัคซีนเข็ม4นี่นะคะ กรณีที่เข็ม1เข็ม2เป็นซิโนแวคเข็ม 3เป็นแอสตราเข็ม4ก็แนะนำให้ฉีดเป็นแอสตรา
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเข็ม1เข็ม2เป็นแอสตราเข็ม3เป็นไฟเซอร์เข็ม4แนะนำให้ฉีดเป็นไฟเซอร์
ครับ
นะคะโดยประชาชนที่รับวัคซีนเข็ม3ไปแล้วเนี่ยเกิน3เดือนสามารถเข้ารับวัคซีนเข็ม4ได้เลยนะคะ
ก็ส่วนใหญ่คนไปก็แล้วแต่เขาฉีดอะไรให้
ใช่อะไรก็ได้จะแอสตราจะไฟเซอร์จะโมเดอร์นาได้หมดเลย
นะแล้วแต่หมอ <laughs> แล้วแต่หมอหมอจะฉีดอะไรก็ฉีดไปเถอะ
แล้วทางสถานีกลางบางซื่อก็บอกว่าที่จะฉีดให้เนี่ยก็มีแอสตรากับไฟเซอร์แล้วแต่รัฐบาลจะจัดสรรลงไปให้ในพื้นที่
ครับ คือถ้าเขามีให้เลือกเลือกได้แต่ถ้าเขาไม่มีให้เลือกเขาจัดสรรให้ก็ฉีดเพราะถือว่าเขาได้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
ใช่ อะไรก็ได้ ใช่